กับสวัสดีนะครับเพื่อนๆนักลงทุนในสินทรัพย์คริปโตเคอเรนซีคลิปวิดีโอนี้เรากลับมาอยู่กับเกม NFT ที่ชื่อว่า Kryptomon กันอีกแล้วครับ ซึ่งในช่วงนี้นะครับทีม dev ของ Kryptomon เนี่ยเขาได้ปล่อยอีเวนต์ออกมาอีเวนต์หนึ่งที่มีชื่อว่า Kryptomon Egg Lottery นะครับก็คือมันจะเป็นการแจก airdrop นะครับให้สำหรับเพื่อนๆเนี่ยเข้ามาร่วมสนุกกัน ซึ่ง airdrop ที่เราได้เนี่ยจะเป็นลอตเตอรี่นะครับแล้วลอตเตอรี่เนี่ยเราจะสามารถเอาไว้ในการลุ้นรับรางวัลนะครับซึ่งรางวัลตรงนี้ก็คือ NFT Egg หรือว่าไข่ NFT ของทาง Kryptomon นั่นเองนะครับซึ่งรายละเอียดและวิธีการในการรับ airdrop ในครั้งนี้เนี่ยต้องทำยังไงเดี๋ยวตามผมไปดูเลยครับ อย่างที่ผมได้พูดเกริ่นเอาไว้ในตอนข้างต้นนะครับผมว่าในคลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะมารับ airdrop ในอีเวนต์ของ Kryptomon Egg Lottery กันนะครับซึ่งวิธีการในการรับเนี่ยเพื่อนๆสามารถกดเข้าที่ลิงก์ด้านล่างคลิปของผมนี้ได้เลยนะครับเพื่อเข้ามาที่หน้าต่างของเว็บไซต์ของอีเวนต์ของเขานะครับหลังจากที่เข้ามาแล้วเนี่ยอันนี้ก็คือหน้าต่างของการร่วมกิจกรรม Egg Lottery ของเขานะครับโดยที่วันที่เราสามารถรับได้เนี่ย ยังเหลืออีก 19 วันนะครับ 19 วันสุดท้าย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังพอมีเวลานะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจใน Kryptomon แล้วเพิ่งเข้ามาเห็นในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ยังเข้ามาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ทันนะครับผมส่วนสำหรับขั้นตอนในการรับเนี่ยในขั้นตอนแรกก็ให้เพื่อนๆเนี่ยทำการล็อกอินก่อนนะครับ ล็อกอิน Account เข้าไปด้วย Google ก็ได้หรือ Facebook หรืออีเมลอะไรก็ได้นะครับของเราเนี่ยเข้าไป หลังจากนั้นก็ให้เราทำการกด follow เขาครับตาม step ทุกอย่างเลยก็คือไป follow เขาใน Twitter นะครับผมหลังจากนั้นก็ไปทวีตให้เขาโดย hashtag คำว่า Kryptomon นะครับรวมถึงไปจอยเขาใน Discord นะครับแล้วก็ไปจอยเขาใน Telegram Channel ด้วยหลังจากนั้นก็ copy ตัว wallet address ของเราเนี่ยครับที่เป็น chain ของ BSC นะครับแล้วก็มา paste ใส่ลงไปกรอกเข้าไปให้เขาตรงนี้ครับในขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยคือเราจำเป็นต้อง แชร์ลิงก์ของเราไปตรงนี้ครับเพื่อให้เพื่อนๆท่านอื่นเห็นแล้วก็กดเข้ามาสมัครผ่านลิงก์เรานะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจำเป็นต้องแชร์ไปประมาณ2คนนะครับผมคิดว่าแบบนั้นนะ โอเค ส่วนเรื่องรางวัลหรือว่า reward ของอีเวนต์ในครั้งนี้นะครับแน่นอนครับมันต้องเป็นไข่ของ Kryptomon อยู่แล้วอย่างที่ผมได้บอกไว้ ซึ่งไข่ในครั้งนี้เนี่ยเขาจะแจกทั้งหมด100ฟองนะครับจะมี100ฟองเท่านั้นจะเป็นการสุ่มแจกตามลอตเตอรี่นะครับเหมือนการซื้อหวยเลย นะครับผม ก็คือเขาจะแบ่งเป็น gen 0เนี่ยแค่1ฟองนะครับจาก100ฟองเนี่ย นะครับผมแล้วก็เป็น gen 1 5ฟองนะครับ gen 2 7ฟอง gen 3 9ฟอง gen 4 10ฟองนะครับ gen 5 12 gen 6 16ฟอง gen 7 17ฟองแล้วก็ gen 8 gen สุดท้ายเนี่ย23ฟองนะครับซึ่งรวมทั้งหมดแล้วก็คือ100ฟองนะครับไข่100ฟองซึ่งเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาสมัครเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ ไข่ Gen 0กับทาง Kryptomon นะครับ ในการร่วมสนุกครั้งนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้ต้องลงทุนอะไรอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็ฟรีๆนะเรามารับของฟรี ก็เผื่อฟลุกได้ไข่ Gen 0อะไรเงี้ยเขาบ้าง ถ้าได้ไข่ Gen 0มาเนี่ยเราก็มีโอกาสเอาไปขายได้เป็นหลักหมื่นนะครับผม ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการที่เข้ามาร่วมสนุกแล้วก็ลุ้นลุ้นดวงเหมือนซื้อหวยอะครับนะครับผม ส่วนขั้นตอนก็อย่างที่ผมบอกมาเมื่อกี้แล้วเนาะอ่ะและนี่ก็คือวิธีการรับ airdrop ในครั้งนี้นะครับ ไหนๆเราเข้ามาที่เว็บไซต์ของ Kryptomon เขาแล้วเนี่ย ซึ่งไม่ได้เข้ามานานนะครับ ผมก็ได้เห็นมีการเปลี่ยนแปลงทั้งเรื่องของหน้าตาเว็บไซต์เองก็ได้มีการอัปเดตเปลี่ยนแปลงนะครับ partner แล้วก็มีเกี่ยวกับอีเวนต์หรือว่าอะไรต่างๆ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเขาได้มีการทำไข่ที่ได้ลงขายไว้ใน Mochi Market เนี่ยขึ้นรีวิวโชว์ที่หน้าเว็บไซต์ของเขาเองด้วยนะครับผม ส่วนใน process ของโปรเจกต์ของเขาเนี่ยปัจจุบันก็ยังเป็นเฟส0อยู่นะครับ ซึ่งในตัว process ปัจจุบันเนี่ยจะอยู่ที่ตัว Community Sale แล้วก็ IDO นะ ในการ IDO เหรียญ KMON ของเขาเนี่ยนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยเขาก็ได้มีการให้ข้อมูลไว้ต่างๆ ซึ่งเหมือนกับว่าเขาได้มีการเลื่อนวัน IDO ไปใช่ไหมครับ เท่าที่ผมได้อ่านมา พอสังเขปนะครับ เข้ามาดูข้อมูลของเขาสักนิดนึง เหมือนคร่าวๆเนี่ยเขาได้มีการเลื่อนอย่างที่ผมบอกไว้เมื่อกี้นะครับ แล้วก็ 2 สิ่งครับที่เขาจะเปลี่ยนแปลงและเพิ่มเติมขึ้นมาสำหรับการ IDO นะครับ ก็คืออย่างแรกเนี่ยเขาจะมีการเพิ่ม วันลงทุนซื้อเหรียญ IDO เนี่ยเพิ่มไปเป็น 1 เดือนนะครับผม แล้วก็จากเดิมเนี่ยเขาจะมีการขายเหรียญ KMON Token เนี่ย 100%เลยใช่ไหมครับ ซึ่งเขาบอกว่าหลังจากที่เขาปรึกษากับทาง Advisor ของเขาแล้วเนี่ยนะครับ ก็มีการตกลงว่าจะปล่อย IDO เนี่ยเหลือแค่ 60%อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งอันนี้คือที่ผมเข้าใจคร่าวๆนะครับ แล้วก็เขาจะมีการลด listing price บน Pancake Swap ลง ก็คือราคาเหรียญน่ะ ราคาเหรียญที่จะไป list อยู่บน Pancake Swap เนี่ยเขาจะมีการลดลงนะครับ เขาบอกว่าจากเดิมเนี่ยราคาเหรียญเขาจะไป list อยู่ที่ 0.01 US ดอลลาร์ต่อ 1 KMON Token ใช่ไหมครับ แผนในตอนนี้คือเขาจะลดลงไปเหลือ 0.0066 US ดอลลาร์ต่อ 1 KMON Token เท่านั้นเองนะครับผม ซึ่งข่าวสารพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็รอติดตามกันดูได้ครับสำหรับการ IDO ของ Kryptomon นะครับผม โอเค ส่วน partner หลักของ Kryptomon เนี่ยอย่าง Mochi Market เขาก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงหน้าเว็บไซต์ของเขาเช่นกันนะครับ มีการอัปเดตที่ดูใช้งานง่ายขึ้น เว็บไซต์ดู ภูมิฐานขึ้นนะครับผม ซึ่งที่สำคัญนะครับในปัจจุบันเนี่ยเหรียญ MOMA ของเขานะครับของ Mochi Market เนี่ย ได้ไป list อยู่บน Pancake Swap แล้วด้วย รวมถึงไป list อยู่บน Uniswap QuickSwap แล้วก็ Gate.io ด้วยนะครับผม ซึ่งข้อมูลต่างๆ อะไรตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาดูศึกษาเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของ Mochi Market เขาเลยนะครับ เขาก็ได้มีข้อมูลที่อัปเดตต่างๆเนี่ยเข้ามาฟีเจอร์ที่ผมเห็นว่าเขามีเพิ่มเติมเนี่ยจากตอนแรกผมคิดว่าเขาน่าจะมีแค่เป็นNFT Marketplace ใช่ไหมครับ ในปัจจุบันเนี่ยเขามี Mochi Dex มี Mochi Reward System มี Mochi Earn มี Mochi Integration นะครับ ก็ดูมีอะไรต่างๆ เพิ่มขึ้นให้ทำในเว็บไซต์ของเขาเยอะดีครับในปัจจุบัน รวมถึงมีโชว์ process ของเขาในปัจจุบันด้วยนะครับ ปัจจุบันนี้เขาก็น่าอยู่ใน process ตรงนี้เนาะ process ของ Mochi Market and Mochi Earn ใน quarter 2 ของปี 2021 นะครับ น่าจะเป็นตรงนี้ แล้วก็มีรูปของทีมของเขาด้วยทั้งหมดเลยนะครับ ตอนนี้เขาก็ได้มีการอัปเดตเว็บไซต์ แล้วก็เอารูปทีมของเขามาขึ้นโชว์ที่หน้าเว็บไซต์ด้วยเนาะ ส่วนตัวหน้าต่างการซื้อขายใน Mochi Market นะครับ ตรงนี้ผมเห็นว่าเขาก็เหมือนไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากเนาะค่อนข้างเหมือนเดิม ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับ ปุ่มต่างๆ ปุ่มฟังก์ชันในการใช้งานต่างๆ ก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เขาก็ยังคงแบบเดิม การใช้งานแบบเดิมเนี่ยเอาไว้ ซึ่งรวมถึงไข่ที่ผมปล่อยขายเอาไว้ด้วยนะครับ ก็ยังคงขายไม่ออกเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็ไม่เป็นไรครับ ผมมีข้อมูลเสริมให้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ปล่อยไข่ขายเอาไว้เนี่ยแล้วยังขายไม่ออกนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะ cancel หรือว่ายกเลิกในการขายไข่นะครับ ในการยกเลิกการขายไข่บนMochi Market เนี่ย เราจำเป็นต้องจ่ายค่าแก๊สกับเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 0.01 กว่าๆนะครับ BNB หรือว่าประมาณ 100 บาทประมาณนี้นะครับสำหรับราคา BNB ในปัจจุบันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะวางไข่ไปขายนะครับ ก็ให้คิดดูดีๆก่อนว่าจะขายจริงหรือเปล่า ไม่งั้นเนี่ยเราอาจจะต้องมาเสียตังค์ตรงนี้เล่นๆนะครับ โอเค และนี่ก็คือข้อมูลคร่าวๆนะครับ เกี่ยวกับวิธีการเข้าร่วมอีเวนต์ในการรับ Egg Lottery กับทาง Kryptomon ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่อง Crypto Dude ด้วยนะครับ เพื่อที่เพื่อนๆนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอข่าวสารต่างๆนะครับบนช่องของ Crypto Dude ส่วนถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะครับติดปัญหาตรงไหนหรือว่าอยากจะเข้ามาพูดคุยกัน ก็สามารถทักเข้ามาได้ทั้งช่องทางของ Facebook Fanpage นะครับแล้วก็รวมไปถึง Telegram Group ของช่อง Crypto Dude ด้วยเช่นกันนะครับส่วนในคลิปวิดีโอนี้ก็คงมีเท่านี้ครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมคงต้องขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ